แพรวธิดาเสียงวิหก นางเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหก ทุ่มทุนสร้าง ตัดชุดโชว์สี่ชุด ราคาเป็นแสน ยังไม่รวมชุดเพชร และอื่นๆอีกมาก เตรียมพร้อมความโชว์ ความอลังการให้แฟนคลับ เอฟ ซี ไว้รอชมหน้าเวทีในวันเปิดฤดูกาล และในวันเปิดฤดูกาลวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา น้องแพรวธิดาทำออกมาได้ดีมากทุกโชว์ โชว์นางฟ้าชาวดินก็สุดมากๆจริงๆ และโชว์ในรำเรื่อง ปีนี้ถือได้ว่าบทบาทเข้มข้นกว่าเดิม มีบทแย่งชิง ชายหนึ่งหญิงสอง ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ลุ้นไปตามๆกันค่ะ และสำหรับน้องแพรวแล้ว ปีนี้เป็นปีที่น้องได้รับบทบาทนางเอก แบบเต็มฤดูกาลแบบเต็มตัว เต็มฤดูกาลแน่นอนค่ะ เพราะน้องแพรวธิดาเซ็นสัญญาร่วมกับหมอลำเสียงวิหกเป็นที่เรียบร้อย ถือได้ว่าเป็นรุ่นแรกนะคะ ที่ร่วมเซ็นสัญญากับหมอลำเสียงวิหกค่ะ ทางด้านบอสนูก็ได้ออกมาโพสต์ชื่นชมศิลปินแต่ละคนที่เข้าร่วมเซ็นสัญญาในครั้งนี้ด้วย และสำหรับแพรวธิดาแล้วก็จะเห็นได้ถึง การเข้ามาของน้องก็คือตั้งแต่กลางฤดูกาลปีที่ผ่านมา เป็นกระแสหลายๆอย่าง ทำให้น้องแพรวธิดายิ่งต้อง พิสูจน์ ยิ่งต้องสู้ ยิ่งต้องพิสูจน์ ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ที่ยังไม่เก็ต ยังไม่เข้าใจ ยังไม่ได้ชื่นชมในผลงานแล้ว มาติก่อน ยังไม่ทันได้ชื่นชมเลยแต่มาติก่อนแล้ว นี่แหละก็เลยเป็นบทพิสูจน์ว่า ให้น้องแพรวต้องมาพิสูจน์ว่าน้องแพรวทำไมถึงเหมาะสมที่จะเป็นนางเอกประจำหมอลำเสียงวิหก และเปิดฤดูกาลวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ชื่นชมน้องแพรวธิดากันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดง รำเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการโชว์ ชุด ชุดที่ใส่คืออลังการงานสร้างมากๆ เดี๋ยวสาวสีจะขึ้นรูปไว้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ เพราะว่าอยาก อยากจะขอชมอย่างหนึ่งคือ น้องแพรวอาจจะไม่ใช่ ผู้หญิงสายหวาน ผู้หญิงสาย จะเป็นสายสตรองสายหนวดแต่ พอเมื่อได้รับบทบาท ได้ขึ้นบนเวที น้องก็แสดงได้สมบทบาทเต็มหน้าเต็ม เต็ม เขาเรียกว่าหวานเต็ม หวานเต็มกับบทนางเอก ใส่ชุดสีหวาน สีชมพู สวยสดใส แต่งหน้าลุคหวาน ได้ใจแฟนคลับ เอฟ ซี มากๆ ไม่ว่าจะบทบาทไหนหรือการแสดงไหนก็สามารถแสดงได้หมดอย่างในการ ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เป็นอุ่นเครื่องลูกชาวนา เป็น theater ที่ทางด้านหมอลำเสียงวิหกได้ทำขึ้นมาในแต่ละกลุ่มปิด ช่วงที่น้องแพรวนะคะมาอยู่ก็ช่วงแรกๆก็คือไปไปมีงานของน้องแพรวอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงหลังมาน้องแพรวก็เข้ามาในไลฟ์สดกลุ่มปิด ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ยิ่งติดตามยิ่งชื่นชอบ เพราะด้วยความน่ารักความน่าเอ็นดูของน้องแพรวธิดายิ่งมาบวกกับน้องอาอาย ลูกสาวบุญธรรมของบอสนกพงศกร ทำให้ทั้งคู่น่ารักเป็นแบบแพ็คคู่เลย แฟนคลับ เอฟ ซี ชอบใจมากสำหรับเต้าแพรวแล้วก็เต้าอาอายค่ะ และผู้จัดการของน้องแพรวธิดา ได้โพสต์ร่ายยาวเลยผ่านเพจนะคะ ผู้จัดการแพรวธิดา ถึงน้องแพรวธิดา ทำไมต้องโพสต์ร่ายยาวนั่นล่ะคะ เพราะเป็นความรู้สึกที่ทางด้านผู้จัดการได้มีต่อน้อง แต่ไม่เคยได้พูดให้น้องแพรวฟังเลย และวันนี้เมื่อเห็นน้องแพรวโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งตั้งแต่วันเปิดฤดูกาลมา ผู้จัดการก็เลยอยากจะพูดเรื่องราวตั้งแต่อยู่กับน้องแพรวธิดามาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ฟังได้ทราบ ให้น้องแพรวได้ทราบค่ะ เนื้อความในโพสต์มีดังนี้ค่ะ สิ่งที่ผู้จัดการไม่เคยบอกน้องเลยคือ แพรวธิดาน้องโคตรเจ๋ง เก่งมาก เก่งที่สุด เก่งจริงๆ สวมวิญญาณนักแสดงศิลปิน สวมบทบาทได้ทันที ที่แต่งตัวติดไมค์ขึ้นเวที เพลงนางฟ้าชาวดิน เข้ากับน้องที่สุด ข้างล่างเวที จะหล่อ จะเท่ จะแมนแมนแค่ไหน ขึ้นเวทีเมื่อไหร่ น้องก็พร้อมจะสลัดตัวตนทุกอย่าง เพื่อเป็นนางเอกแสนหวาน คนสวยของทุกคนที่รอชม อยู่กับน้องมาห้าเดือน ไม่เคยมีสักครั้งที่น้องไม่สู้ ที่จะไม่พัฒนาตัวเอง คำที่ผู้จัดการจะได้ยินเสมอคือ หนูจะทำตัวให้พร้อมเสมอ สำหรับโอกาส ไม่มีวันเป็นน้ำเต็มแก้ว อยากสวยและอยากเก่งให้มากที่สุด ให้สมกับคำว่า นางเอกประจำทีมงานที่บอสให้โอกาส คำพูดของน้องที่ทำให้ผู้จัดการตัดสินใจอยู่ดูแลน้องคือ พี่ช่วยทำให้แพรวเป็นนางเอกสาวดาวจรัสฟ้า เหมือนชื่อที่พี่นกตั้งให้ที ให้ทำแบบไหนบอกแพรว แล้วช่วยจัดการได้เลย แพรวอยากทำให้ดีที่สุด สมกับชื่อนี้ ทีมงานพวกเราเดินทางพัฒนามาไกล มาได้ไกลแล้วนะ และพวกเราจะยังไปกันต่อ เพราะรอยยิ้มของแฟนๆ ในทุกครั้งที่แพรวธิดาขึ้นแสดง ทำให้พวกเรามีแรงใจไปต่ออีกค่ะ ทีมงานแพรวธิดา เราเป็นทีมใหม่ ไม่มีประสบการณ์เลย ในการดูแลศิลปิน หรือหมอลำ แต่เรามีใจ มีแรง เพราะเราเห็นความตั้งใจของน้อง ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจไปพร้อมกับพวกเรา ทีมงานแพรวธิดา และหมอลำเสียงวิหกตลอดตลอดตลอดไปนะคะ ฝากนางเอกหมอลำน้องใหม่ แพรวธิดา ให้ทุกคนเมตตาเห็นความทุ่มเท ความตั้งใจของน้องด้วยนะคะ พิมพ์ยาวมากสมเป็นนักข่าวเก่า แต่ยังไม่ถึงเสี้ยวความรู้สึกที่มี ผู้จัดการแพรวธิดา แพรวธิดาแฟนเพจ แพรวธิดา เอฟ ซี และโพสต์นี้แฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าถ้ามุมมองของสาวสีนะคะ ที่ผู้จัดการพูดมาเนี่ย ถูกทุกอย่างจริงๆ แพรวธิดามีหลายตัวตนมากในในในคนคนเดียว คือถ้าอยู่ข้างล่างเวทีน้องก็จะเป็นสไตล์ห้าวๆแมนๆของน้อง อยู่กับยาย น้องก็เป็นคนขี้เล่น เล่นกับยาย หยอกยาย ทำให้ยายมีความสุขหัวเราะ อยู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็น่ารัก อยู่บนเวทีได้รับบทบาท คือนางเอก ประจำทีมงาน นางเอกดาวจรัสฟ้าแพรวธิดา ก็แสดงออกมาได้สมบทบาท แสดงออกมาเหมาะสมกับคำว่านางเอกประจำทีมงาน หมอลำเสียงวิหกจริงๆ อันนี้ขอชื่นชมค่ะว่าน้องอ่ะยอมที่จะเขาไม่จะจะเรียกว่าเปลี่ยนตัวเองก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนนะ เพราะว่าข้างล่างเวทีน้องก็ยังเป็นแพรวธิดาไอ้เต้าแพรวคนเดิม แต่บนเวทีน้องเป็นการแสดง และแสดงออกมาได้ดีจริงๆ พัฒนาขึ้นในทุกๆวัน อีกอย่างนะ เสียงวิหกถือว่าเป็น เป็นวงที่มีไลฟ์สดบ่อย และในแต่ละไลฟ์แต่ละรอบก็จะมีโชว์ไม่ซ้ำ โชว์ไม่ซ้ำ เรื่องการแสดงไม่ซ้ำ อย่างจะมีซิทคอมด้วย มีรำมีร้องด้วย คือไม่ซ้ำ ยิ่งทำให้ศิลปินในวง บุคลากรในวงเนี่ยได้พัฒนาตัวเองอยู่ตลอด แล้วแพรวธิดาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เหมาะสมกับบทบาทนางเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหก ที่บอสนกได้เล็งเห็นถึงความสามารถของน้อง แต่พี่น้องคะน้องแพรวธิดาสวยจริงๆ สวยสมเป็นนางเอกสวยหวาน สวยหวานมากๆ แต่ก็ไม่ทิ้งลายความ เขาเรียกว่าความเข้มความมีหนวด กลายเป็นเอกลักษณ์ กลายเป็นเอกลักษณ์ของน้องไปเลย ผู้หญิงมีหนวดน่ารักดีนะ น่ารักเนาะ และแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ไปให้กำลังใจกันเยอะมากสำหรับเปิดฤดูกาลของหมอลำเสียงวิหก วันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา มาลัยเรียกว่าแบบ หนักคอเลยทีเดียวสำหรับน้องแพรวธิดานะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเรื่องราวของน้องแพรวธิดา การเติบโตในแต่ละขั้น กว่าจะมาเป็นแพรวธิดาที่ทุกคนยอมรับ ณวันนี้น้องแพรวธิดา ตั้งใจทำออกมาจริงๆ ตั้งใจให้สมกับที่ได้รับโอกาสดีๆ จากบอสนก ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวสีเมืองเลยด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ